สวัสดีครับ ก็หัวฉีดสายชำระนะครับ ไม่ทราบว่าจะเรียกว่าอะไรนะครับ เสียครับ ก็คือว่าผม อุ้ยอุ้ยน้ำออกมา ก็คือว่า เวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยน้ำมันก็หยดติ๋ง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 สำหรับคนที่เคยเจอนะ ก็คงจะ เข้าใจใช่ไหมครับ ทีเนี้ย มันมาเสียคือ น้ำมันหยดอะ ตอนกลางคืนพอดี แล้วร้านพวกที่ขายพวกสายพวกเนี้ย แถวเนี้ย มันปิดหมดเลยครับ มีเปิดอยู่ร้านเดียวเองครับ เขาจะปิดประมาณ2 ทุ่ม2 ทุ่มครึ่งอ่ะคือร้าน 20 บาท นะครับ ผมก็เลยไปซื้อมาครับ จะได้มันห่ออย่างนี้เลยแพ็คมาอย่างดีเลยครับ 20 บาทจริง ก็จะมีเขาจะมีอย่างนี้ครับ น้ำเดี๋ยวผมขอ อ่ะ ทิ้งก็นะ ก็คือเขาจะมีให้อย่างนี้ครับ ในเนี้ยมันจะมี ที่ยึดติดผนังด้วยนะครับ มีน็อตแล้วก็มี พุกหรือบุ๊กเนี่ยให้ด้วยนะครับ โอ้โหไม่ธรรมดา ราคา 20 บาทจริงๆ ผมเคยเห็นหลายทีละ ผมจำได้ว่ามีอยู่ร้าน 20 บาท แต่เมื่อก่อนน่ะจำได้ว่าเขาไม่ได้มาแพ็คเป็นห่อแบบนี้นะครับ แต่วันนี้ผมไปดูเห็นแพ็คเป็นอย่างนี้แล้ว 20 บาทก็เลยต้องซื้อมาแก้ขัดก่อน เพราะว่า อันเนี้ย มันใช้ไม่ได้จริงๆ ก็คือถ้าเราใช้เนี่ยน้ำมันจะหยดติ๋ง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 ออกมาตลอดเลย ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรไม่มีความรู้นะครับ ผมก็พยายามเปิด ฝาเนี่ยออกมา นี่ยี่ห้อกะลัดนะครับ แต่ใช้มานานแล้วนะ แล้วก็ลอง เนี่ยข้างในมันเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่รู้มันเสียยังไงนะ ใครที่มีความรู้ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ แต่น้ำมันหยด ทีเนี้ยเมื่อผมลอง ทำแล้วหมุนไปหมุนมายังไงมันก็ไม่ได้ครับ พอไม่ได้ปุ๊บ ก็เลยต้องมา ร้านอื่นปิดหมดก็เลยต้องมาร้าน 20 บาทเห็นไหม ภาษาอังกฤษ ไม่มีภาษาไทยเลยนะ suitable เนี่ยว่าเหมาะสมครับ for bathroom and toilets ครับ ก็คือ bathroom ก็คือห้องอาบน้ำใช่ไหมครับ กับโถส้วม toilet ห้องส้วมอ่ะ made of high performance material ด้วยนะครับ ก็คือเหมือนกับว่า high ก็คงแบบขั้นสูงนะ excellent impact strength easy to operate and maintain ด้วยนะครับ easy to dismantle for cleaning easy installation ก็คือติดตั้งง่ายๆ แล้วก็บอกว่า high quality ด้วยนะครับ ไปดูกัน ผมติดตั้งแล้วแหละครับ เดี๋ยวไปดู ลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ คือตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะหมุนออกมาให้ดูก่อน เอ้ย หมุนไม่ได้ต้องไปวางก่อนนะ ก็คือตรงเนี้ย ตรงเกลียวอ่ะ ผมว่า อาจจะดูไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ เห็นไหมครับ ตรงเกลียวเนี้ย เหมือนงานไม่ค่อยเนียบ แต่ เมื่อเราหมุนเข้าไปนะครับ หมุนให้แน่นนะ ตรงนี้ถือว่ากดโอเคนะครับผมว่าใช้ได้ นะครับ แล้วลองเปิดน้ำดูนะครับ ไม่หยดเห็นไหมครับ ผมเปิดวาล์วตรงนั้นแล้วนะครับ มันก็ไม่หยด ลองฉีดดูนะครับนี่คือ20 บาทนะครับ โอเคนะครับ เนี่ย ดูตรงนี้ ผมว่ามันก็ใช้ได้อยู่ครับก็คือที่มารีวิวเนี่ยผมกำลังจะบอกว่าถ้าเกิดใครเจอปัญหาแบบผมนะกลางค่ำกลางคืน ที่ร้านอื่นเขาปิดหมดแล้วไม่อยากไปไกลแถวบ้านมีร้าน20 บาท แล้วมีรุ่นเนี้ยที่หน้าตาแบบเนี้ยผมว่าก็เอามาใช้แก้ขัดก่อน ก็ได้นะใช่ไหมครับ ก็มารีวิวให้ดูครับเผื่อที่ใครเจอเหตุฉุกเฉินแบบผมนะครับ หัวฉีดชำระเสียพอดีตอนกลางคืนนะครับ ก็ลองดูถือว่าใช้ได้ครับ ลองดูนะครับก็แนะนำไว้เผื่อสำหรับทุกๆคนที่แบบว่าเจอแบบนี้อุบัติเหตุอย่างนี้นะครับก็สามารถ หาวิธีแก้ได้นะครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ